ฮัลโหล
คุณเห็นการ์ดที่ผมวางไว้บนโต๊ะใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเป็นการ์ดที่มีนาส่งมาหาผม
อือฮึ
ถึงเวลาที่คุณต้องพูดความจริงแล้วล่ะครับ
แม่ไม่อยากปิดบังอะไรอีกแล้วเหมือนกัน สารวัตรใกล้ถึงแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
กรมตำรวจนี่ล้าหลังมากเลยนะครับ เพราะค่านิยมเก่าๆ ตำรวจผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย ต้องมีผลงานดีมากแค่ไหนล่ะครับ ถึงจะมีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ มันไม่ง่ายเหมือนกับตำรวจผู้ชาย จริงไหมครับ
ที่พูดได้ต้องการสื่ออะไร พูดมาตรงๆเถอะ
ผมมีข้อเสนอให้คุณ
เขาต้องการให้แม่ยกเลิกคำสั่งห้ามเยี่ยม ที่พ่อของเธอเคยยื่นขออนุมัติทางพัสดี
คุณก็เลยทำตามที่ปฐมการขอ เพื่อแลกกับอะไรเหรอครับ
ข้อมูลอาชญากร
ข้อมูลพวกนั้น คงทำให้คุณจับอาชญากรได้หลายคดีเลยใช่ไหมครับ จนทำให้คุณเลื่อนขั้นมาถึงตำแหน่งนี้ได้
แต่แม่ก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ปฐมการขอมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขนาดที่เขาหาคนมาช่วยวางแผนแหกคุกออกไปได้
มันก็แปลว่าปฐมกาลกับมีนา ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ธันวา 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 ธันวา
คุณก็เลยรับผมมาเลี้ยงเพราะรู้สึกผิด ที่ผ่านมาคุณโกหกผม รวมทั้งเรื่องที่ตามหามีนาด้วยใช่ไหมครับ
แม่ผิดเอง แม่ขอโทษ
ไม่ต้องหรอกครับ ผมผิดเอง ที่ไม่ได้ออกตามมาหาเขา
ทำไมที่ผ่านมา พี่ไม่ตามหาผมเลย
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย